คุณรู้จัก VJ ดีหรือยังครับ ก็ชื่อนนท์ครับ อานนท์ บัณฑิตานุสรณ์เรียนอยู่ Broadcasting ปีหนึ่งครับ ก็ VJ ใช่ไหมครับ VJ ก็เป็นเหมือนแบบว่าคนคนหนึ่งที่คอยให้ความสุขกับ user หรือว่าคนที่มาดูครับ เราทำหน้าที่ในการ entertain เขาในการแบบว่าอยู่คุยเป็นเพื่อนเขาเหมือนเป็นแบบว่าเวลามีคนมาดูอย่างเงี้ยเขาจะคิดว่าแบบเออเราเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่แบบสามารถอยู่คุยได้ดูแล้วแล้วแบบมีความสุขอะไรเงี้ยฮะ รายเฉลี่ยเหรอครับก็อันเนี้ยในส่วนตัวของผมนะผมตอบไม่ได้เพราะว่าอันเนี้ยมาทำเป็นแค่แบบว่างานเสริมไงแล้วก็แบบว่าไม่อยากเครียดกับงานมากแบบว่าอยากขึ้นเฉพาะตอนที่แบบเราพร้อมที่จะขึ้นจริงๆเรา active เราแบบว่าสามารถขึ้นมาแล้วแบบเออสร้างความสุขได้เพราะว่าในความคิดส่วนตัวถ้าเกิดแบบว่าเราขึ้นมานั่งหงอยๆอย่างเงี้ย user เข้ามาดูเขาจะแบบว่าเฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าในวันนี้เศร้าๆเขาจะแบบว่าไม่ enjoy กับเราคือด้วยที่ว่าผมไม่ได้ทำเป็นงานหลักด้วยก็เลยไม่ต้องขึ้นทุกวัน สังกัดตัวเองคร่าวๆก็ผมนะครับอยู่สังกัด Mac Idol Family นะฮะก็เป็นสังกัดที่ดีมากๆสำหรับผมเลยเพราะว่า ทุกคนเป็นกันเองแอดมินเป็นกันเองหัวสังกัดเป็นกันเองแล้วก็ VJ ทุกคนก็รักกันดีฮะ Candy เป็นหน่วย คล้ายๆกับหน่วยเงินในแอปเนี้ยฮะเวลาเราจะส่งของขวัญให้ VJ ใช่ไหมเราก็ต้องเติมเงินไปสมมติเติมเงินไปหนึ่งร้อยบาทเนี้ยถ้าเกิดเติมผ่านทาง ไลน์ จะได้ประมาณสองร้อยเก้าสิบ Candy เอ้ยเติมเติมผ่านทางแอปอ่ะจะได้ประมาณสองร้อยเก้าสิบ Candy แต่ถ้าเกิดเติมผ่านสังกัดอะไรเงี้ยเราจะได้ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบ Candy ฮะเป็นหน่วยเงินที่เราสามารถซื้อของขวัญมาส่งให้ VJ ได้สำหรับส่วนตัวนะฮะ ก็ประมาณเดือนละ ห้าหมื่น coin ขึ้นไปจนถึงประมาณ อ่า สองแสน coin ฮะ เหตุการณ์น่าจดจำเหรอฮะก็ อืมช่วงที่คลาสตกดีกว่าครับเพราะว่าแอปเนี้ยมันจะมีคลาสไงแบบว่ายิ่งยอดสูงก็ยิ่งคลาสสูงใช่ไหมตอนนั้นผมอยู่ประมาณคลาส A ยอดประมาณเอ่อแสนเจ็ดแสนแปดเกือบสองแสนละก็เดือนต่อมาก็แบบเหนื่อยครับเพราะว่าเดือนนั้นอะไลฟ์สองร้อยชั่วโมงเหนื่อยมากเดือนต่อมาก็เลยไม่ไลฟ์พอไม่ค่อยไลฟ์เสร็จปุ๊บ user ก็หายก็เลยตกจาก สองแสน candy เหลือประมาณ สามหมื่น กว่า candy เกือบ สี่หมื่น ก็เป็นเหตุการณ์ที่แบบน่าจดจำสุดๆ ก็ความรู้สึกที่ได้มาเป็น VJ แหละครับก็รู้สึกดีนะเป็นการหารายได้เสริมอย่างหนึ่งที่แบบว่าเป็นด้านที่เราถนัดด้วยแบบว่าทำแล้วมีความสุขไม่กดดันตัวเองจนเกินไปอะครับแบบว่าทำแล้วมีความสุขก็ทำไปฮะ อาชีพ VJ กับคณะ Broadcast ที่เรียนอยู่นะฮะก็คิดว่ามันจะช่วยส่งเสริมกันได้นะครับเพราะว่า Broadcast ที่เรียนมันเป็นการจัดรายการเนาะก็คิดว่าหลายๆอย่างมันเอามาใช้ได้แบบว่ามุมกล้องจัดแสงอะไรต่างๆการ entertain หรือแบบว่าบุคลิกต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สำหรับคนที่อยากจะเป็น VJ นะครับ ก็มาสมัครได้ครับ แอปนี้ก็อยู่ง่ายมีความสุข ก็สำหรับคนที่อยากเป็น VJ นะครับ ก็เน้นว่าถ้าเกิดใจรักก็มาได้ครับ เพราะว่าเอ่อมันจะไม่เหนื่อยกาย แต่ว่าอาจจะเหนื่อยใจนิดนึง เออ แต่ว่าคนที่เป็นอยู่ก็สู้ๆนะครับ เราก็เจอกันในแอปเนาะ <laughs>